เมื่อคืนนะทำไม Grow a Garden นะมีการอัปเดตอีเวนต์อะไรเข้ามาก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มีไข่อยู่ตรงกลาง map จากนั้นนะให้เราทำการรอประมาณ 10 นาที แล้วก็จะมีการฟักไข่ แบบสัตว์เลี้ยงอยู่ในไข่ออกมา แล้วก็สมมติเราเอาพวกผลไม้หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเอามาให้กับน้องไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่อยู่รอบไข่เนี่ยกิน เราก็จะได้2ไอสัตว์เลี้ยงนั้นไปเลย มีแค่นี้เลยอีเวนต์นี้เล่นง่ายแต่ว่าไม่มีพวกตัวละครNPC เนี่ยบอกว่าเล่นยังไงนะ คือพี่ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกัน สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆ เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครเติมเกมหรือ Robux พี่แนะนำร้านนี้เลย Bew PaKorn ทางร้านนะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 99 คืน Steal Brainrot หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux และระบบเติมเกมบนมือถืออีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ตอนนั้นมันมีไอ้ rare egg มา พี่เอา rare egg เนี่ยมาปลูกในสวน ประมาณ 10-13 ฟองอ่ะปลูกไปปลูกมา เอ้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยคิดว่ามันไม่น่าใช่ในการปลูกไข่แล้ว ก็เลยลองมากดดูตรงนี้ นี่กดฟักไข่กดฟักไข่ปุ๊บใช่ไหมนี่ทุกคน Robux ขึ้นแล้ว <laughs> Robux ขึ้นมาแล้วคือเหมือนเนี้ยมันจะมีการ skip time 2ไอ feed a pet ทุกคนก็คือเหมือนเป็นการให้อาหารอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นการให้อาหารมั้งก็เลยลองเอาผลไม้มาให้กับสัตว์เลี้ยงดูที่เดินอยู่รอบไอ รอบไข่จากนั้นนะมันก็ได้จริงได้หมูมาตัวหนึ่งที่พี่โพสต์ไปล่าสุดนี้อ่ะแต่ก็ประมาณนี้ทุกคนในสองไออีเวนต์ใหม่มันถามว่ามีอะไรเล่นไหมไม่มีอะไรเล่นเลยนะครับในส่วนของร้าน seed shop ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้ไม่มีอะไรเลย seed ใหม่เที่ยวเข้ามาก็ไม่มีมีแต่ seed เก่าแถมประเด็นพี่รู้สึกว่าเกมเนี่ยเริ่มจะมีอะไรแปลกๆละคือจริงๆมันควรจะมีการอัปเดตอะไรที่มันมากมายกว่านี้ที่มันไม่ใช่แบบมีแค่ตรงกลางเนี่ยเพราะว่าสองไอ้ pass นะทุกคน pass ตอนนี้เป็น season pass part 3เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เวลาข้างล่างนี้ก็คือ30 เดือนหนึ่งอีกแล้วคือพี่แกเขาอาจจะรีบหรือ อัปเดตไม่ทันหรือยังไงก็ไม่รู้อะแล้วก็ตอนนี้ดราม่าของ Grow a Garden ก็เยอะเอาเรื่องนะการอัปเดตก็ <laughs> คือยังไงดีในส่วนของดราม่าของ Grow a Garden พี่จะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งแล้วกันนะคือพี่อยากจะสนุกกับเกมนี้มากกว่าดูจากตัวละคร mimic ไอ้รูบี้ก็น่าจะรู้ว่าคือตอนนี้พี่ใช้เวลากับมันไปค่อนข้างเยอะโดนเพราะตอนนี้คือวิอายุอาราวนี่น้ำหนักเกิน 2.5 แล้วมั้งเนี่ยอ่ะวันนี้ไหนๆมีเวียนใหม่เข้ามาครับพี่คิดว่าเดี๋ยวรอเวลาสักประมาณสัก2 นาทีแล้วก็ดูซิว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาอันนี้พี่ยังไม่ได้เหมือนกันนะว่าไอ้ไข่ตรงกลางเนี่ยคือมันรวมกับพวก Parasite egg หรือว่า bug egg อะไรประมาณนี้ คือ bug egg เนี่ยน่าจะมีอยู่มี bug egg jungle egg คือไข่ที่อยู่ในร้านไอ pet shop เนี่ยน่าจะออกมาหมดแต่ไข่อื่นๆนั่นสิมันจะออกมาหรือเปล่าพวก parasite gourmet egg อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมี common uncommon rare Legend Mythic Bug Egg แล้วก็ Jungle ทุกคนมีหมดเลย แล้วก็จะมีโอกาสที่สัตว์เลี้ยงจะออกมาเดิน ถ้ามีเสือมาเดิน นี้พี่ก็ได้เสือดิ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเบลออ่ะอีก2ที เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไม่นาน อ่ะเหลือเวลาอีก8วิมาครับอ่ะโอเคฟักไข่มาโอ้โหลิงแล้วก็มีไข่ใบใหม่มาทุกคนเอาตรงๆนะถ้าสมมติอยากให้อีเวนต์นี้ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นพี่คิดว่าเขาน่าจะเพิ่ม2 NPC เข้ามาเพื่อทำ quest หรือภารกิจอะไรพวกเนี้ยอย่างเช่นสมมติมี NPC มานี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เราทำการเก็บผลไม้เนี่ยประมาณสักเก็บไปเรื่อย stack ไปเรื่อยแล้วก็จะมีโอกาสที่ไข่เนี่ยจะเป็น rainbow ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยไม่ก็เป็นการอัพไข่อัพเกรดจาก uncommon เป็น rare เป็น legend เป็น mythic อะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าไหมดีกว่าต้องมานั่งรอเวลากับการฟักไข่หนึ่งฟองเพื่อได้สัตว์เลี้ยงอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าส่วนตัวพี่นะพี่มีตัวละครน้องอีเกิลไงก็เลยแบบวางไปยังไงมันก็ฟักไข่แป๊บเดียวอะไม่นานทุกคนแต่นี่คือนานไป <laughs> เดี๋ยวเราเอาผลไม้มาครับหนึ่งผลแล้วก็เอาไปให้น้องลิงจากนั้นเราก็จะได้น้องลิงมาง่ายแบบ easy เลยโดยไม่ต้องฟักไข่ให้เสียเวลา1ชั่วโมงมาครับ follow เข้าสวนของเราดีกว่าพูดถึงอัปเดตรอบนี้คนเล่นมันจะลดเหลือเท่าไหร่วะนี่น้อยสุดที่พี่เจอคือประมาณ 50,000 50,000 ถึง 40,000 นะเว้ยประมาณ 40,000 เท่าไหร่ 49,000 อ่ะน้อยสุดที่พี่เห็นนะรอบนี้นะไม่มีอะไรเล่นเลยครับพี่ไม่อยากให้มันลดลงถึงประมาณสัก 20,000 หรือ 30,000 อะไรเงี้ยมันดูน้อยเกินไปโดนขายแม่งมาเลยแม่งไม่มีประโยชน์ <laughs> จริงมันก็มีประโยชน์นะแต่พี่ไม่ค่อยชอบไงมันไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่วันนี้เราดูอัปเดตไปแล้วไม่มีอะไรทำแล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่เปิดไข่สักหน่อยแล้วกันไหนๆก็จะจบคลิปไปแล้วขอเปิดไข่สักหน่อยนึงเพราะว่าพี่ได้ Carnival โอ้โหเกือบ200ฟองนะครับอันก่อนยังใช้ไม่หมดเลยประมาณเท่าไหร่อ่ะ30กว่าปีโทเค็นอ่ะวางมาครับอ่ะ13ฟองครบครับอุ้ย 1.5 แล้วตัวไหนอ่ะ 1.5 แล้วตัวนี้ปะโอเคโอ้ใหญ่ชิบหายเลยลูกพี่ในส่วนคลิปหน้านะพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะมาดู2ไอผลไอ BonanzaBloom ต่อสักนิดหนึ่งเพราะว่าคือเหมือนมันบอกว่าเวลาเราใช้ cosmetic ที่อยู่ในท้ายของไอ Carnival เนี่ยทุกๆชิ้นใช่ไหมมันจะลดไป30วิใน2ไข่แล้วก็อันนี้พี่ก็จะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันแค่ฟองเดียวหรือทุกฟองนะถ้าทุกฟองนี่คือจะดีมากเลยเราอาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้ไอ้ ผลไม้ผลนี้แทนเดี๋ยวดูก่อนนะอ่ะมาครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนสวนเปลี่ยนตัวละครมีมิกมาน้องมีหมึกอีกเครื่องก่อนแล้วกันเปิดไปประมาณ20ฟองคิดว่าจะได้ปะอ่ะวางมาครับอ่ะไปโดน AFK ยาว ตอนนี้พี่เอาไอ้ปลาคอยออกไปแล้วทุกคนคือพี่ใช้เป็นไอ้โบแทนแล้วกันนะไดโนเสาร์มัน stack ได้สูงสุดประมาณ 30 ใช่ไหม 30% แต่ก็ช่างมาเถอะขี้เกียจเปลี่ยนแล้วเปิดมาครับของดีเหมือนปลาคอยกับไอ้แมวน้ำมันจะโดน buff มาแล้วใช่ไหมคือจาก 7% เนี่ยเหมือนเขาจะ buff ขึ้นมาเยอะขึ้นอีกนิดนึงเป็น 50% 2 ตัวเลยขอช้างโอ้โหทำไมมันได้แต่ลิงวะชิบหายละอ่ะฮะแมวน้ำทำไมขนาดมันถึงไม่ค่อยใหญ่เลยวะปกติไอ้ตัวนี้มันคือมันเพิ่มไซส์นี่เดี๋ยวนะเพิ่ม 7% 7 7% ถ้า3ตัว3 21 21% พี่ใส่ไปตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันถึงไม่เพิ่มเลยวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราวางเพิ่มก่อนนะครับอ่ะ13 ฟองครบแล้วก็เดี๋ยวพี่ขายสัตว์เลี้ยงหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสัตว์เนี้ยแมวน้ำตอนนี้พี่เป็นไนท์ไมล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องเอ๋ยอ่ะขายมาอันนี้คือโดนบัฟไปแล้วฟรึบโอเค2 ฟองถือว่าคุ้มทุกคนอ่ะไปกันต่อ อ่ะมาอีก13 ฟองวันนี้เราเปิด3 รอบพอค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆทุกคนคือ1คลิป3 รอบ1คลิป3 รอบเป็นเท่าไหร่วะ9 39 ฟอง40 ฟองไงโอเคเรียบร้อยเราเปลี่ยนเป็นสวนสี่เดี๋ยวพี่จะไปทำ mimic เพิ่มใหม่ประมาณสัก2 ตัวแล้วกันแล้วก็ถ้ามีพี่มีเวลาว่างเพิ่มอีกเดี๋ยวพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะทำ mimic แจกแล้วกันนะสำหรับ mimic boost จนเหลือ15 วิอะในส่วนของ mimic 15 วิพี่คิดว่า น่าจะไม่ได้หรอกคือมันจะบอกว่าไงดีมันได้มีน้ำหนักประมาณสัก60ใช่ไหมแล้วก็อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมตัวมันถึงไม่ใหญ่เลยวะหรือพี่ทำอะไรผิดโอ้โห อย่างเกลือไปเนี่ยเกลือเกลือเอาวางเพิ่มไปครับอ่ะไปทุกคน AFK ต่อยาวๆ อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดโอ้โห พอดีพอดีก็เจี๊ยแหละ <laughs> อ่ะบูทไปโอเคเรียบร้อยครับ มาเปลี่ยนสวนแป๊บหนึ่งรอบนี้ขอให้ได้นะจ๊ะช้างคาร์นิวัลเพิ่มอีก1ตัวถ้าได้มาพี่จะแจกแล้วกันถ้าไม่ได้เราก็จะไม่แจกอ่ะ3 4 5 6โอเคครบเปิดมา2 ฟองแรกก่อนวีแววมาโอ้โหเฮ้ยนี่พี่ ใช้ไอโบจริงไหมทำไมมันไม่ค่อยเพิ่มขนาดเลยวะแมวน้ำ ไม่โอ้ยตัวใหญ่นะเมื่อกี้โอเคช้างหน่อยเร็ว elephant ตาฮึบ โอ้โหอย่างเกลือประเด็นแม่งอู้อ่ะประมาณนี้ทุกคนกันก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สุมีไม่ได้ฮะ ไอ้ตัวนี้วัวมา